คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูการปลูกผักบุ้งลอยน้ำด้วยกระดาษเช็ดชู่ครับ ผมจะใช้กระดาษเช็ดชู่แทนดินครับ ปลูกแบบไม่ต้องรดน้ำนะครับ และจะไม่ใส่ปุ๋ยสักเม็ดเดียวครับ คลิปนี้ผมจะบอกวิธีการปลูกโดยละเอียดเลยนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีถาดเพาะต้นกล้า กระดาษเช็ดชู่ครับ เอาเช็ดชู่ชุบน้ำนะครับ แล้วก็ไปยัดไว้ในถาดเพาะแบบนี้ครับ หยอดเม็ดผักบุ้งลงไปหลุมละเม็ดครับ เมล็ดผักบุ้งเนี่ยผมไม่ได้แช่น้ำก่อนนะครับ ผมแกะจากซองก็ใส่เลยครับ จากนั้นนะครับให้น้ำเยอะๆเลยนะครับ ให้น้ำทุกวันเลยครับ ประมาณ 1 อาทิตย์ครับ เราก็จะได้ผักบุ้งไซส์ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาไปลอยน้ำกันครับ รากของต้นผักบุ้งก็จะเริ่มทะลุถาดเพาะของเราไปแล้วนะครับ เอาต้นผักบุ้งไปลอยน้ำกันครับ ผมใส่น้ำในโฟมให้ถึงถาดเพาะเลยครับ เพราะว่ารากผักบุ้งเนี่ยมันจะได้ลงมากินน้ำได้ครับ ประมาณ 14 วันครับ เราก็จะได้ต้นผักบุ้งไซส์ประมาณนี้ครับ รากยาวสวยมากๆเลยครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นครับ ผมจะเน้นถ่ายน้ำบ่อยๆ ดูซิผักบุ้งเราจะโตหรือเปล่า ผักบุ้งนะครับ โดยมากที่ชาวสวนปลูกกันนะครับ ก็ประมาณ 20 วันนะครับ ก็จะเริ่มเก็บผลผลิตได้ครับ เดี๋ยวเราเอาไว้ให้ถึง 20 วันเลยนะครับ มาดูกันสิครับว่าผักบุ้งของเราจะได้ต้นไซส์ประมาณไหนครับ 17 วันครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ ผมว่ามันน่าจะกินได้แล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่กินครับ เราจะเอาไว้ให้ถึง 20 วันครับ ต้นโตไวมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม โตไวเกินคาดมากๆครับ ย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งครับ ประมาณ 3 วันเนี่ย ผมจะถ่ายน้ำ 1 ครั้งครับ ผมไม่ได้ให้ปุ๋ยสักเม็ดเดียวครับ 20 วันแล้วครับคุณผู้ชม ต้นผักบุ้งของเราพร้อมรับประทานแล้วครับ ดูสิครับ รากยาวต้นแข็งแรงมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกต้นใหญ่ๆไปรับประทานกันนะครับ ผมรบกวนฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คุณผู้ชมดูรากสิครับ รากสวยสะอาดมากๆเลยครับ ต้นก็ไซส์กำลังน่าทานครับ ต้นมันก็โตเกือบจะเสมอกันเลยครับ แต่ก็มีบางต้นที่โตไม่ทันเพื่อนครับ วิธีปลูกผักบุ้งวิธีนี้มันง่ายมากๆเลยครับ เหมาะสำหรับคนขี้เกียจแบบผมนะครับ เพราะว่าไม่อยู่บ้านหลายๆวันก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าไม่ต้องรดน้ำครับ วิธีนี้มันง่ายจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชม นึกถึงสมัยปลูกอยู่ในไร่เลยนะครับ ถ้าปลูกในไร่เนี่ยถอนออกมาแล้วนะครับ เราต้องล้างดินที่ติดอยู่กับรากนะครับ ก่อนจะส่งขายให้แม่ค้าครับ แต่วิธีนี้เนี่ยครับถอนออกมาเนี่ยผมว่าดึงเช็ดชู่ออกก็ขายได้เลยครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปที่ผมทำนะครับ ผมก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือจะแชร์เก็บเอาไว้เป็นตัวอย่างการปลูกทีหลังได้นะครับ อยากให้ผมทำคลิปปลูกผักตัวไหนนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ